ค่ะ
มันมีวันนี้ครับ มันมีทางเขาเรียกว่าสภาเนี่ยมีการผ่านร่างกฎหมายที่บอกว่าห้ามตีเด็กแล้วนะฮะเป็นการเลี้ยงลูกแบบห้ามตี
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้เขาแบบ
รัก สมัยโบราณเขาบอกรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
รักลูกให้ตี แต่ตอนนี้คือยุคสมัยนี้อาจจะไม่ใช่แล้วนะฮะ
อืม
ในมุมของพี่เอนี่มองว่ายุคนี้เขาก็ค่อนข้างจะเลิกตีกันไปเยอะแล้วนะฮะ
แต่ แต่ดิฉันก็มีเผลอไปบ้าง <chuckles> คือบางทีมันแบบไม่
<laughs>
ไม่ได้ตีจะเอาให้ ให้แบบ ให้ ให้เป็นให้ตายอะแต่บางทีมัน
อาครับ
<tsk> เฮ้ย สักทีน่ะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็
<chuckles> หมั่นเขี้ยวใช่ไหม
แต่ก็มันก็เป็นความรุนแรงนะเอาพูดจริงๆบางคนเขาก็มองว่ามันเหมือนเราฝังความรุนแรงให้เด็ก
ครับ อา
แล้วเด็กพอโตขึ้นเขาไปส่งต่อความรุนแรงแบบนั้น
ก็มองเป็นเรื่องอย่างนั้นไป ก็วันนี้เองนะฮะที่รัฐสภาครับทางพรรคประชาชน
อืม
ซึ่งเป็นเขาบอกเป็นผู้ยกร่างกฎหมายที่ชื่อว่าร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศนะครับ มีการพูดว่าตอนนี้ไอ้กฎหมายห้ามตีเด็กเนี่ยมันสามารถที่จะเขาเรียกว่ามีผลแล้วนะครับ ก็ขอเป็นตัวแทนเขาบอกในฐานะของพรรคเนี่ยขอเป็นตัวแทนเด็กในประเทศทั้งในประเทศนั่นเลยนะครับ
ค่ะ
บอกว่าที่จะเกิดในประเทศนี้นะครับ เพื่อจะมอบสิทธิ์ของเด็กแล้วก็สิทธิ์ของคนที่มีอยู่ตั้งแต่เกิดนะครับ เพื่อจะเขาเรียกว่าชื่นชมต่อสภาที่เห็นถึงความสำคัญเรื่องการลดความรุนแรงในครอบครัวนะครับ โดยนางสาวพัสลินรามวงศ์นะครับ สสกทมของพรรคประชาชนวันนี้ออกมาแถลงข่าวพร้อมกับสสเพื่อนๆสสของพรรคประชาชนถึงกฎหมายตัวนี้นะครับ บอกว่าก็มีการแก้ไขนะครับ
ค่ะ
เพิ่มเติมวงเล็บสองครับ ทำโทษบุตรบุตรนะฮะเพื่อว่ากล่าวสั่งสอนหรือปรับพฤติกรรมเนี่ยโดยต้องไม่เป็นการกระทำทารุณกรรมหรือทำร้ายด้วยความรุนแรงต่อร่างกายและจิตใจหรือกระทำโดยมิชอบครับ ก็บอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างสังคมที่ปลอดภัยนะฮะ ก็จริงๆมันก็มีหลายมุมนะ เขาบอกว่า
อืม
ก็มีคนในโซเชียลมองกันว่าเรื่องนี้ก็ไม่เห็นจะจำเป็นต้องเป็นกฎหมายเลย
อืม
ก็เป็นการปลูกฝังกันไปดูทำแบบเกินหน้าที่หรือเปล่า แต่ว่าในมุมของพรรคประชาชนเองเขาก็ต้องการที่จะสร้างให้เป็นมีข้อบังคับที่ชัดเจนเผื่อมันมีการละเมิดสิทธิ์อะไรกันไป
เอ๊ะดิฉันสงสัย อันนี้ครอบคลุมไปถึงคุณครูด้วยไหม?
ไม่แน่ใจฮะ
เออเพราะเมื่อกี้เห็นพูดถึงบุตร
กฎ
ใช่ไหมคะ
น่าจะต้องถ้าเกิดถ้าเกิดผู้ปกครองนะฮะ
ดิฉันว่าต้องต้องครอบคลุมนะ
น่าจะครอบคลุมด้วยนะครับก็
อืม
ทางคุณพัสลินเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่านี่มันเป็นเนื่องในโอกาสวันเด็ก แต่ว่าไม่ได้มอบโอกาสให้กับเป็น
อ๋อ
เรื่องที่ผู้ใหญ่จะมอบให้นะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่จะรู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีการตระหนักถึงความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันของเด็กๆและผู้ใหญ่ทุกคนนะฮะก็
อืม เด็กทุกคนต้องรู้กฎหมายนะ คุณแม่จะตี
อ่า
เขามีกฎหมายแล้วนะแม่
อ่า แม่ตีไม่ได้นะ
ห้ามตีใช้วิธีแบบอื่นนะคะ
แล้วลูกจะไปฟ้อง
ไม่แต่เราเห็นหลายครั้งนะคุณก้องที่มีข่าวว่าถูกตีจน
ครับ
จนกลายเป็นความทารุณ
อ่าครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่แค่จากพ่อแม่
ครับ
จากสังคมรอบข้าง ครอบครัว หรือในโรงเรียนมันก็เคยเกิดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
จริงๆเนี่ยไม่นอกจากเรื่องการตีเด็กแล้วนะครับมีคนในโซเชียลมีเดียถามว่า แล้วมีกฎหมายห้ามตีภรรยาไหมซึ่งจริงๆอ่ะมันห้ามตีอยู่แล้วนะห้ามแสดงความรุนแรงเพราะว่ามันมีความผิดกฎหมายชัดเจนอยู่แล้วนะทำลายร่างกายนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เออมีการถามกันบอกว่าจริงๆคือมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
อืม
แต่เรื่องเด็กเนี่ยมันอาจจะเป็นบางครอบครัวแต่ว่าตอนนี้มันมีกฎหมายคุ้มครองขึ้นมาก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของสังคมไทยและการเลยหยิบข่าวนี้มาฝากกันเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องใหม่แหละ
อืม อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาบอกเด็กยุคใหม่เขาใช้การเข้ามุมเอาถ้าทำผิด
อ๋อ เข้ามุมไป
เข้ามุมแบบฝรั่งสำนึกผิด
ไปให้อยู่เงียบ ๆ คนเดียวอะไรแบบนี้
ไปสำนึกผิดนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าวิธีการนี้มันจะได้ผลไหมแต่ว่าตามในไทยนี่คือรักลูกให้ให้ตีใช่ไหม
รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีแต่อันนี้ก็สมัยโบร่ำโบราณกันแล้วอะนะคะ
อ่า ครับ
แต่ว่าเราหลายคนบางคนก็ได้ดิบได้ดีมาจากไม้เรียวคุณพ่อคุณแม่นะคะ
<chuckles> รวมถึงคุณครูด้วย <chuckles>
เจ็บ คือเจ็บแล้วมันจำ ดิ ดิฉันเนี่ยโดนไม้มะยม เอ่อกิ่ง
ว่าผมโดนบ่อยเลยฮะ
กิ่งมะยม
<chuckles>